ชัด ถ้าไม่ได้รับการรักษาก่อน สิบ ขวบ จะเกิดภาวะตาขี้เกียจ
พิษณุโลกนะครับ ปัจจุบันนี้มีอายุย่างเข้าปีที่หนึ่งร้อยท่านออนพีแฮริสเทโรนะครับ วัคซีนนี้นะครับก็เป็นวัคซีนที่ทางโรตา
เอกทวีสอดส่องนะครับได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดนะ
ต้องขอชื่นชมสโมสรโรตารี่นะฮะที่มีอายุมาถึง สี่สิบสาม ปี และก็ได้เปลี่ยนผ่าน ท่านนายกจากรุ่นสู่รุ่น และทุกท่านก็ทำ ประโยชน์เพื่อสังคมอย่างเข้มแข็ง คู่กับเมืองยะลามาโดยตลอด ถือว่าเป็นองค์กรที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถาบันเป็นที่พึ่งของประชาชน และต้องขอชื่นชมยิ่งขึ้น ที่ วันนี้ ทางสโมสร ได้ นำปัญหา นำ ความต้องการและนำความจำเป็น ของพี่น้อง ที่เกิดขึ้นจริง นอกจากขอชื่นชมแล้วก็ยังฝากลูกๆหลานๆนะฮะ เราหวังว่าลูกๆหลานๆในนี้อาจจะมีหมอนะได้รับแว่นไปแล้วอาจจะเป็นนายแพทย์ ได้รับแว่นไปแล้วอาจจะไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา หรือจะเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญต่อสังคมนะก็ขอให้นึกถึงในวันนี้ด้วยนะว่า ถ้าเรามีโอกาสเราต้องหยิบยื่นโอกาสให้กับคนด้อยโอกาสนะ
ลำดับต่อไปนะครับตัวแทนจากศูนย์การศึกษาพิเศษลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบโครงการแว่นตาเพื่อครับผมและลำดับจากนี้ไปนะครับจะเป็นการมอบบรรยากาศเป็นยังไงรู้สึกตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปเล่าสู่กันฟังนะครับและก็น้องๆคนไหนตกนะครับแต่จริงๆแล้วแว่นตาที่ได้รับมอบจาก
ก็มีโครงการที่ ดูเรื่องคุณภาพชีวิต ของของพี่น้องประชาชน คุณภาพชีวิตที่นี่หลักๆก็คือเราพบว่า น้ำดื่มที่ที่ใช้อยู่เนี่ย ปรากฏว่า ได้รับข้อมูลทางด้านสาธารณสุขเนี่ยปรากฏว่าคนเป็นนิ่วเยอะ แล้วก็ก็ตรงตรงกับส่วนนี้ทางสโมสรโรตารี่ก็ไปสำรวจมาก็เลยได้มีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่ขนาดขนาดใหญ่เพื่อจะให้ใช้ในโรงเรียนวัด และก็ บางส่วนผู้ปกครองได้นำกลับไปบริโภคที่บ้านด้วย กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสายตานะฮะ เราเด็กมีปัญหาเรื่องสายตาเยอะทั้งสายตาสั้นสายตาเอียงส่งผลกับการศึกษา จึงได้ร่วมมือกับสโมสร ได้สนับสนุนงบประมาณให้สโมสรโรตารี่ไปนะฮะแต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องขอบคุณร้านค้าต่างๆอย่างแว่นเนี่ยทราบว่าต้นทุนเนี่ย ถ้าซื้อขายข้างนอกก็เป็นหลักพันบาทหรือ สองพัน บาท ก็ได้ลดราคาเหลือเอาแต่ต้นทุนเหลือสัก สามสี่ร้อย บาททำให้เด็กได้มีแว่นที่มีคุณภาพแล้วก็มีหมอไปวัดสายตาด้วยก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่ให้เห็นว่าวันนี้เราทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนและประชาชนเนี่ยเราต้องมาร่วมมือกันเพื่อสร้างสันติสุขการสร้างสันติสุขคือสร้างความสุขให้กับคนในด้านคุณภาพชีวิตด้านการศึกษานะแล้วก็ ต่อมาก็เรื่องลดความขัดแย้งนะครับ
จะมีการขยายโครงการนี้ไปถึงจังหวัดอื่นไหม
อันนี้ก็คือยะลา เชื่อว่าปัตตานีนราธิวาสเบตงโกลกอะไรที่เป็นที่มีสโมสรก็คงจะร่วมมือกันเหตุที่เราจะต้องใช้ความร่วมมือของเครือข่ายภาคประชาสังคมภาคประชาชนเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่เรา มี มีพื้นที่ห่างไกลและเป็นพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่ที่ชายเขาก็มีที่ราบก็มีเนี่ยเราถ้าเราได้เครือข่ายภาคประชาสังคมเนี่ยจะได้ให้ความเป็นธรรม จะดูแลคนได้ทั่วถึงนะ